วัดใหม่พิเรนทร์ สร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ เป็นวัดราษฎร์หนึ่งเดียวในบริเวณนั้น ชื่อวัดตามบรรดาศักดิ์ของพระพิเรนทร์ ผู้บูรณปฏิสังขรณ์วัด ด้านหลังพระอุโบสถ ประตูทางเข้ากุฏิสงฆ์ ศาลาอเนกประสงค์และอื่นๆ ด้านข้างพระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถ กราบพระประธาน พระพุทธนิมิตปางมารวิชัย ภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ ด้านหน้าพระอุโบสถ ประตูด้านหน้า เดินต่อไปยังพระวิหาร พระวิหาร กราบหลวงพ่อเทพมงคล พระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย ภาพภายในพระวิหาร พระวิหารด้านหน้า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ